คลิปนี้นะคะผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมถ้าทุกคนกดไลค์แล้วไปรับชมกันได้เลย let's go ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องบัว XD นั่นเองนะเนื่องจากเราห่างหายกับ Roblox ไปนานผมก็เลย จะมาเล่น Roblox นะวันนี้นะ ว่าผมซื้ออันนี้น่าจะดีกว่า ผมซื้อคอละ มาครับใครที่อยากเล่นกับผม add ผมมาได้เลย ผมเจอศัตรูละไปฮึบ ฮึบ เดส โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ ฮึบเอาไว้กระโดดชึบ เรียบร้อย1คิวนะ อุ้ย ตีโล่แตกก่อน ตีโล่แตกเรียบร้อยนะมีคนมาวิ่งมาตามผม ค้อนไปเดี๋ยวค้อนไปกินเอาค้อนไปกินบอกเลยว่าอุ้ยมันตีผมไงเอ้ยระเบิด ฮึบ บาง ไมโครปาไป ฟึบ ผมพร้อมข้ามมันอะไปดิ โอ้โหเรียบร้อยเลยอะรีพาวก่อน มาดิคือโคตรมันนะสำหรับแบบนี้นะ เรามันบวกกันอยู่แล้วมันบวกกันอยู่ไง แล้วทุบไปแล้วทุบอีกที เออ แล้วได้คิวแล้วได้คิวแล้วภูมิผมหนีแล้วผมหนี ได้โดนสับไปหนึ่งรอบ มีคนตาม หมอ อุ้ย ฮึบ เรียบร้อย1คิวเรียบร้อย กระทืบด้วยกระทืบกระทืบกระทืบเอ้ย เฮ้ยแล้วขากูขาดเรียบร้อยทุกคน โคตรสุดจัดเลยแบบนี้สนุกจัดเลย ขึ้นได้ไหมขึ้นเอ้ย อย่างนี้สิ อย่างนี้สิถึงจะมันนะ ไม่มีหัวร้อนนะแบบนี้คือแบบ ใครเครียดสุดๆอ่ะ ผมอยู่ที่เท่าไหร่วะ ผมอยู่ที่ 1 เอ้ย วิดี้ เธอเราจากข้างบนนะ ข้างบนมีทั้งหมด ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้ช่างมัน มันไม่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไป วิ่งวิ่ง เจอแล้ว เออ เรียบร้อย1 คิว1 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 คิว ชุบ มาจากไหนอะหนีก่อนนะ อุ้ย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  รีพาวเลย แรงชาติโคตรแรงอ่ะ สรุปผลคะแนนนะผมค่า6คะแนน15เลยเหรอผมเสียชีวิตไปนะช่วย3นะ ปิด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 นะเล่นต่ออุ้ย เรื่อง map เหรอเอา ผมเอา map นี้อยากได้ map ใหม่ อยากได้ map ใหม่มั่งอะ follow อะไรทวิตเตอร์ไม่เอา ไป อุ้ย อู้ อู้อู้เชี่ย อะไร อุ้ย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยผมเตือนละ โอ้โห เขาโหดเกิน ผมเกิดละ คือ ใครจะมาสู้กับค้อนผมอะ มีใครไหม เรียบร้อยเคียวจะสู้กับค้อนเคียวแม่ง2,000อ่ะคิโนดิเคียวค้อนแค่300กว่านะ ไอ้400 300นี่แหละ มันแพ้ค้อนอุ๊ยแม่งตามมันตามมันตาม เรียบร้อย กระทืบกระทืบอึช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  โหดร้าย ผมรอนะผมรอโหนะ รอโหนะ อันนี้ยืนรอเลย มีตัว อุ้ยเรียบร้อยไปละไปละกูวิ่งอ่ะ มันด่าข้าผมอ่ะ บล็อกบล็อกทันบล็อกทัน กระทืบกระทืบอึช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  เรียบร้อยอีก1 คิว ว่างเปล่า ง่ายปั่นหน่อยละกันนะครับเลือดเต็มเลย คือเลือดเยอะจริงๆนะ เอาท่านี้ เอาท่านี้เฮ้ยมีตัวมา ค้อนแรงกว่าโทษทีพี่ค้อนแรงกว่าพี่โทษที ค้อนแรงกว่าพี่โทษทีพี่ ค้อนแรงกว่า เฮ้ยผมขึ้นแล้วว่ะจากอยู่ท้ายๆนะตอนนี้ขึ้นละ 1 2 3โหผมอยู่อันดับ6มาดิ โคตรมันโคตรก๊อตโคตรมัน นะครับ ครับ ขออัดคลิปก่อน ใกล้เสร็จแล้ว หาคนอยู่เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยว้าวเรียบร้อยนะไอ้นี่เล่นเป็นเล่นเก่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเฉีย เรียบร้อย1 คิว วางก่อนเรียบร้อยมา จะแก้ไขด้วย ผมได้คิวนะ โอ้โอ้โอ้โดนเวียง เอือ รีพาว เอาจริงๆถ้าเกิดเราสู้ของไม่ได้เนี่ยคือเราสามารถกดรีพาวได้เลยนะ มาเต้นอะไรตรงนี้ มาเต้นอะไรตรงนี้มาเต้นอะไรตรงมาเต้นอะไรตรงนี้ มาเต้นอะไรตรงนี้มาเต้นอะไรตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย สบายก่อนนะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาก่ะ มา เก่งเหรอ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  อุ้ยอุ้ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับกดรีพาวกัน เรียบร้อยฮะโดนลุม วิ่งดิ ผมวิ่งก่อนนะ อะไรอะ เมื่อกี้นายจะมาทำอะไรเรา ชุบ ชุบเอาไว้ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ตุยเออ อะไรเพื่อน จะหนีกูไปไหน แกมันก็แค่ไอ้หนูตัวหนึ่ง แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาย่ำเหยื่อ ฉันง่ายๆหรอกนะ คือตึงจัดอะเห็นข้างบนนะเหลือสองคนนะ หมาป่าจะขึ้นมาขย้ำเหยื่อ เอาเฮ้ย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  โอ้ย ไปละวิ่งชุบ ตึบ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 มันตามมันตาม โอ้โห เรียบร้อยอ่ะ เออแล้วดูมีคน มาแก้แค้นผมละ อีกดีดิคือ มัน ไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ เออเรียบร้อย ฆ่าน้องพึ่งแล้วถึงอะไรวะ มีตัว ระเบิด เอ้ยอะไรวะเมื่อกี้มีคนมาฆ่าผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยกันใครที่อยากเล่นกับผมเนี่ยก็ add ชื่อผมมานะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับจุ๊บว่ะ
The other side.